โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่องเลขเด็ด phone sai สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดตราอาจารย์แต่ละสำนักมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของเลขเจาะใจลุงหวังงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ สำหรับลุงหวังงวดนี้นะครับให้ตัวเด่นมาเด่นสองตัวหรือว่าเด่นเหนือเด่นใต้ ให้เด่นสี่กับเด่นสามนะครับ เด่นตัวเดียวหรือว่าเลขจอทะลุใจ ให้เด่นสี่นะครับ จับชุดสองตัวมาให้หรือว่าคู่เงินก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก และ สาม เก้า นะครับ ชุดสามตัวนะครับก็จะมี เก้า สี่ สาม ให้มาชุดเดียวนะครับชุดสามตัว ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับลุงหวังก็ให้แม่นเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับถ้าชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของหลวงพ่ออำนวย สำหรับหลวงพ่ออำนวยงวดนี้นะครับให้ชุดสามตัวบนมา มีแปด เก้า หก ชุดเดียวนะครับชุดสามตัวบน ชุดสองตัวบนให้มามีเก้า หกชุดเดียวเหมือนกันนะครับ ชุดสองตัวล่างให้มามีแปด ศูนย์กับเก้า ศูนย์นะครับให้มาสองคู่หรือว่าสองชุดนะครับสำหรับงวดนี้ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับเอาไปเปรียบเทียบกันหลายๆสำนักหลายๆข้อมูลชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของ คำชะโนด บารมีปู่ศรีสุโธนะครับ สำหรับคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุโธงวดนี้นะครับให้ชุดสามตัวมา มีหนึ่งแปดสี่ให้มาชุดเดียวเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัดออกเป็นชุดสองตัวด้วย ก็จะได้หนึ่งแปด หนึ่งสี่และแปดสี่นะครับ ก็เป็นชุดสองตัวบนและชุดสามตัวบนนะครับ ใบนี้ข้อมูลนี้เป็นชุดสองตัวล่างของคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุโธนะครับ สำหรับชุดสองตัวล่างนะครับให้มามีหกห้าให้มาชุดเดียวนะครับ ก่อนนำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบชุดไหนคู่ไหนหรือว่าของอาจารย์ท่านไหนก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลขอบคุณมากครับ